สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดี เกษตรกรที่ ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับ สวัสดี FC ทั้ง ผู้ใหม่และผู้เก่านะครับนะ หลังจากที่ปฏิบัติภารกิจเสร็จแล้วนะครับ ในช่วงค่ำ วันนี้กลับมาพบพ้อกับบ่าวก้องพนมไพรเช่นเคยครับ กับกิจกรรมการพัฒนาพื้นที่ เกษตรทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล เพื่อการสร้างแหล่งอาหารที่มั่นคงและยั่งยืนนะครับ มาเช่นเคยครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวก้องพนมไพร นำเรื่องราวสาระ ความรู้หรือว่า แนวคิดประสบการณ์ที่จะมารวมแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะครับพี่น้องหลังจากที่ตัดหญ้าในบ้านเสร็จเรียบร้อยนะครับนะ กะมือนึงให้ได้ เวียกนะครับ เรื่องของการเฮ็ดเกษตรนะครับ มื้อนี้ เดี๋ยวพี่น้อง คุยกันไปนำกะให้อาหารมังสวิรัติปลาไปนำเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เอา อาหารมังสวิรัติมาให้ปลา นี่ครับมีหยังแหน่ มีผักตำลึง ผักตำลึงกับ ผักไก่ ผักเบญจรงค์นะครับ นี่ ปลาอินทรีมันต้องกินแบบนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งจังหน่อยหนึ่งขอโทษครับ ปึ๊บ นะ ก็มาพูดคุยกันนะครับ มื้อนี้เรากล้องพาพี่น้องมาชวนคุยเรื่องของ การ รักษาระบบนิเวศ กับการ ดำรงชีวิตตามวิถีของชนบท นะครับ เรื่องของการ ค้นหาหรือว่า เรื่องของการ ทำให้ได้มาซึ่งปัจจัยสี่ เรื่องของอาหารนะครับ หลังจากเมื่อวานพี่น้อง <laughs> เมื่อวานนี้ได้เฮ็ดคลิปเรื่องของ การย้อนยุคสอนฮวก นะครับ สอนฮวกไปเมื่อวานนี้ก็บ่ได้คิดหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเฮ็ดไปตามวิถีของสังคมชนบทเฮา ฝนตกลงมา กบลงมาไข่ก็มีฮวก มีลูกอ๊อดมาวางไข่มาไข่ อยู่ในท้องไร่ท้องนานะครับ กะชาวไร่ชาวนาหรือว่า คนชนบทคนบ้านนอกกะ นำมาเป็นประกอบอาหาร หมกฮวกนะครับ เพลงก็ดังอยู่เด้ <laughs> เพลงห่อหมกฮวก นะครับเมื่อวานนี้บ่าวก้องก็เฮ็ดสอนฮวกไปนะครับก็บ่หลายดอกสองก็ประมาณ พอดีเอื้อยเพิ่นสอนไว้หลายเติบก็เลย มาสอนตืมเพิ่นนะครับ เพื่อจะ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่า สังคมรากหญ้าสังคมวิถีชนบทเป็นแบบนี้แต่มีอ้ายชายผู้หนึ่งนะครับ เพิ่นให้เกียรติเข้ามาคอมเมนต์นะครับ บ่าวก้องก็เลยรู้สึกว่า ก็ดีใจอยู่แล้วนะครับเนาะที่ การเฮ็ดคลิปได้มี พี่น้องเข้ามาแลกเปลี่ยนหรือว่า เข้ามา นำเสนอแนวคิด ร่วมแลกเปลี่ยนกันมันก็ เฮ็ดให้รู้ว่าเฮ็ดคลิปบ่ได้เดียวดายนะครับ เพิ่นบอกว่า เฮ็ดแบบนี้ล่ะฮวกมันจังบ่เหลือระบบนิเวศมันถูกทำลายเพิ่นว่าสอนฮวกมากินนี่แหละเพิ่นว่า ผมก็เข้าใจเจตนาของยายเพิ่นอยู่ดอกเนาะ ว่าเพิ่นอยากให้รักษาฮวกไว้ เพื่อที่จะกินกบ ในภายภาคหน้านะครับ แต่ว่าบ่าวก้องที่มองแบบนี้นะพี่น้องเนาะคือ ที่บ่าวก้องได้เขาไปตอบเพิ่นเนาะครับนะว่า ทุ่งไร่ทุ่งนาที่มีผืนนาที่กว้างใหญ่ไพศาลเนี่ย นะครับ บริเวณที่มีน้ำกบเพิ่นก็ต้องมาวางไข่แล้วก็มีลูกออดอยู่ทั่วไป เนื่องจากว่ามันมีน้ำหลายมันมีน้ำลึกนะครับ การที่เฮาไปเอาฮวกมากินหม่องใดหม่องหนึ่ง บ่าวก้องก็ว่ามันก็บ่น่าที่จะไป เฮ็ดให้ระบบนิเวศในแถวนั้น สูญหายไปเรื่องของ กบน้อยหรือว่าเรื่องของลูกออดนะครับคือเฮาเฮ็ดกินบ่หลายคือ เฮาบ่ได้เฮ็ด สอนไปขายนะพี่น้อง เฮาเฮ็ดกินพอได้เหยอยาก นะครับแต่ว่าตัวบ่าวก้องเองนี่คือสมัยน้อยๆนี่จำได้เลยว่า สอนฮวกได้แต่น้อยๆนี่คือก็เอามาเฮ็ดกินเฮ็ดอยากคือกันนะครับ มันที่นี่เราก็เลยมาคอมเมนต์เนาะ <laughs> ว่ามันจะเฮ็ดให้ระบบนิเวศหรือว่าห่วงโซ่ ระบบนิเวศถูกทำลาย ก็เข้าใจเจตนานะง่ายอยู่นะครับเนาะก็ ยินดีที่รับคำ แนะนำหรือว่าคำ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันแต่ว่าบ่าวก้องคิดว่า บริเวณเวิ้งไฮ่เวิ้งนาทั้งหมดนี่นะครับ ที่กบเพิ่นมาวางไข่ นะครับเป็นการทั่วไป นะครับบ่ว่าจะเป็นกบ จักโตพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ช่าง กบตัวหนึ่งบ่าวก้องคิดว่า จะมีลูกบ่ต่ำกว่า เป็นพัน นะครับหรือรับเป็นหลายๆพัน เฮา เอาซ่อนสวิง ไปเอาลูกออดมาบริโภคเพื่อ ที่จะลดรายจ่ายในครัวเรือนนะครับเป็นลดรายจ่ายเป็นการ ประกอบอาชีพ ทำมาหากิน ตามวิถีของชนบทนะครับตามวิถีทางของชนบทแหละพี่น้อง กะ บ่น่าจะกระทบระบบนิเวศปานใดแต่ว่าการเฮาเฮ็ดในเชิงของ สอนไปขาย ใส่แพเขียว ใหญ่ๆ เอาแบบสิ้นซาก บ่เอาแบบพอกินไหมพี่น้องบ่เอาแบบพอกิน เอาแบบสิ้นซากไปเลยดิ อันนั้นบ่เถียงนะครับเนาะบ่เถียง แต่ว่าคันเอาแบบพอกินนี่ก็คือฮวก อยู่ในน้ำ ที่เฮาเอาได้ผมว่าบ่เกิน10%ของลูกอ๊อดที่มีอยู่ในน้ำ นะครับ ส่วนที่เขารอดไปก็ เป็นกบเป็นหยังไปก็ใหญ่ขึ้นมา ต่อไปฝนตกนี่ก็จะมีการมาไต่กบคือเก่าไต่กบหน่อยไต่กบใส่เบ็ดกบ ต่อไปตัวใดที่เขาบ่ทันได้ถึง เวลาเขาก็จะ รอดไปเป็นกบขึ้นป่าขึ้นดงไปปีหน้ามาเขาก็จะลงมาไข่นี่คือระบบห่วงโซ่อาหาร ระบบนิเวศที่มันเกิดขึ้นใน สังคมวิถีของชนบทที่บ่าวก้องอยู่ ก็คือ บ่ทั้งท่านมาได้มีการใส่สารเคมีอันตรายก็คือเรื่องของ ยาฆ่าหญ้า ยาฆ่าแมลงในนาข้าวนะครับแต่ว่าเพิ่นยังใส่ปุ๋ยเคมีอยู่ นะครับก็เลย มาฉุกคิดว่า เรื่องของ การรักษาระบบนิเวศ กับการทำมาหากินของวิถี สังคมชนบทนี่ มันเป็นแค่ มุมมองหรือว่าเส้นบางๆ เส้นบางๆเส้นหนึ่งที่มันคาบเกี่ยวกัน สายอนุรักษ์ก็บ่ได้ว่านะครับเนาะ แต่ว่าสายที่จะต้องประกอบอาชีพทำมาหากินเพื่อที่จะ ลดรายจ่ายในครัวเรือน กับอาหารที่ปลอดภัย อาหารที่เป็นอาหาร ท้องถิ่นคือหมกฮวกนี่แหละ ก็น่าจะไปกันได้ ถ้าเฮาบริหารจัดการในพื้นที่ได้นะครับ คันเฮาเอาแบบสิ้นซาก ระบบนิเวศมันก็จะถูกทำลาย แต่ว่าคันเฮาเอาแบบ พออยู่พอกิน มันก็ยังคงจะมีรักษาระบบนิเวศไว้ ให้เฮาได้สอนฮวก ให้เฮาได้มีกบกินคือเก่านะครับ มื้อนี้ก็เลย <laughs> ตอนแรกคิดคอนเทนต์บ่ออกนะครับก็เลยเห็นยายเพิ่นมาคอมเมนต์นะครับนะ ก็เลยขอบคุณนายาย อีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะที่ เขามากระตุกสมอง บอกเรื่องของระบบนิเวศกับการทำมาหากินของวิถีชนบทให้พี่น้องฟังนะครับ ก็ แล้วแต่มุมมองนะพี่น้องเนาะแต่ท้ายที่สุดแล้วก็คือทุกคนก็ มีจิตใจที่จะ หนึ่งคือ ให้ได้มาซึ่งปัจจัยสี่สองก็ รักษาไว้ซึ่งระบบนิเวศเพราะว่า สังคมไทยเฮาเป็นสังคมเกษตรกรรม มีพื้นไร่พื้นนาที่ เป็นแหล่งทำมาหากินที่อุดมสมบูรณ์นะครับ กะให้เฮารักษาหวงแหนไว้ในเรื่องของระบบนิเวศก็เรื่องของการทำมาหากินก็ควบคู่กันไปนะครับนะสำหรับมื้อนี้ บ่าวก้องพนมไพรก็ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านหรือหวังว่าจะ มีแนวเข้ามาแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนะครับกับคลิปนี้ก็คงจะไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับอย่าลืมฝากกดติดตามให้บ่าวก้องพนมไพรนำเด้อนะครับ แล้วก็ มีกิจกรรมเรื่องเล่าวดีเป็นสาระก็ฝากกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะได้มี อันนี้มาเรียกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสุขกายสบายใจ ค่ำๆของวันนี้นะครับลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ